สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะ วันนี้คุณแม่ก็พามาชมต้นไม้มงคลสวยๆค่ะ ต้นไม้มงคลสวยๆของคุณแม่เยอะเลยค่ะ ต้นนี้ต้นค้านะคะเพื่อนๆ ค้านกกระทานะคะ จะมีใบสีม่วงแล้วก็จะเป็นสีเขียวล้วนแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่เศรษฐีรวยทรัพย์นะคะเพื่อนๆ เศรษฐีเรือนนอกนะคะ นี่เลยค่ะ ออมชมพูค่ะเพื่อนๆ ออมเงินนะคะ ออมเงิน อันนี้ออมชมพูค่ะ เศรษฐีใหม่นะคะเพื่อนๆ เศรษฐีใหม่นะคะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ อัญมณีนะคะเพื่อนๆ สวยๆค่ะ นี่ก็สวยมากๆเลยนะคะ ใบลายมากๆเลยค่ะ ก็นี่บอนสีของคุณแม่ค่ะ นี่คุณแม่มีถุงเงินถุงทองด้วยนะคะเพื่อนๆ ถุงเงินถุงทองค่ะ แบบนี้เลย เจ้ากรุงเดนมาร์ก เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะเพื่อนๆ ลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ เสน่ห์จันแดงนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์คุณแม่ด้วยนะคะ คุณแม่ก็มาถ่ายรีวิวต้นไม้สวยๆให้เพื่อนๆดูค่ะ คุณแม่ก็กำลังจะเพาะเลี้ยงนะคะเพื่อนๆ คุณแม่กำลังจะเพาะเลี้ยงเอาไว้สวยๆค่ะ ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะ คุณแม่มาถ่ายทำให้ดูรอบค่ำค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมหาเศรษฐีนะคะ ต้นมหาเศรษฐีกำลังจะเพาะอยู่ค่ะ จะเป็นใบลายนะคะเพื่อนๆ ใบลายแบบนี้ค่ะ สาวน้อยปะแป้งของคุณแม่ก็กำลังเพาะเอาไว้เยอะมากเลยนะคะ สาวน้อยปะแป้ง ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ตรงนี้เราก็เป็นที่เพาะต้นไม้ของคุณแม่นะคะ อันนี้ต้นทุเรียนค่ะ ทุเรียนที่เราเพาะวันนั้นนะคะ คุณแม่เพาะถ่ายทำให้เพื่อนๆดู ฝากกดติดตามให้คุณแม่ด้วยนะคะเพื่อนๆ มุมบ้านคุณแม่ก็จะเป็นสวนไปหมดเลยนะคะ จะเป็นสวนหมดเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนค่ะ นี่เลย อยู่นี่เลยนะคะ ไม้ฟอกอากาศของคุณแม่ อืม จะเป็นสวนหมดเลยนะคะ แถวนี้ สวยๆค่ะ สวยๆนั่นก็จะเศรษฐีวินสันมีเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เศรษฐีวินสันค่ะ โอ้ย อันนี้เยอะมากเลยอยู่ทั่วไปเลยค่ะเพื่อนๆ กำลังขึ้นเต็มเลยค่ะ สาวน้อยปะแป้งของคุณแม่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ต้นนี้ก็จะงามมากๆเลยค่ะ ต้นนี้ต้นรักต้นห่วงเลยนะคะเพื่อนๆ ต้นรักต้นห่วงมีเยอะมาก ไปบ้านใหม่จะขนไปหมดหรือเปล่า ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ อันนี้ใบจะเป็นเชื้อรานะคะ คุณแม่ปล่อยเขาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเขาเกิดต้นใหม่ขึ้นมานะคะ คุณแม่จะตัดกิ่งนี้ทิ้งไปเลยค่ะ อันนั้นลูกเขานะคะนั่น นกคุ้มนะคะ ต้นคุ้มค่ะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์คุณแม่ด้วยค่ะ คุณแม่ก็มารีวิวให้ดูนะคะ ต้นไทรใบสักของคุณแม่งามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ต้นไทรใบสักต้นใหญ่มากๆเลยค่ะ มีคนมาขอซื้อคุณแม่ สองพัน บาทนะคะ แต่คุณแม่ก็ไม่ขายค่ะ ต้นไทรใบสักค่ะ เป็นไม้มงคลนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะ ต้นไม้ของคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูค่ะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาชมนะคะ คุณแม่ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้คราวหน้าคุณแม่จะมารีวิวให้ดูใหม่นะคะเพื่อนๆ